สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เช้าข่าวเข้มนะฮะสวัสดีครับคุณเทคครับ
สวัสดีคุณธีระด้วยครับ
สวัสดีครับคุณเทคศิรวิทย์ขอบคุณมากนะครับวันนี้
ครับ ยังยังไม่ทันเริ่มขอบคุณเลยเหรอฮะ
ขอบคุณไว้ก่อนขอบคุณไว้ก่อนเช้าวันนี้ก็ต้องรบกวนคุณศิรวิทย์มาช่วยในการจัดรายการนะครับเพราะว่า
ครับ
ทีมงานลายกนก
ครับ
ยกสยามเนี่ยเขาไป ถ่ายทำที่ต่างจังหวัดที่จังหวัดแพร่
อ่า อ่า
แล้วก็ ขึ้นเครื่องสายๆของวันนี้
ครับผม
ก็เลยเช้าวันนี้ต้องรบกวนคุณศิรวิทย์
ครับ ด้วยความยินดีครับ
พอไหวนะ
ไหวฮะต้องไหวฮะ
พอไหวอยู่แล้ว ต้องไหวต้องไหวอยู่แล้วไหวแน่นอน
ครับ
นี่นะ เอาละฮะท่านท่านผู้ชมฮะต้นสัปดาห์ วันนี้วันจันทร์ที่สิบสี่มีนาคมนับไปจากนี้อีกสองวันนะฮะวันที่สิบหก มีนาคมเราก็จะเริ่มเข้าสู่ระบบ ยู เซป Plus
ครับ
นะสิบหกมีนาคมยู
อืม
เซป Plus หนึ่งกรกฎาคมก็เป็นโรคประจำถิ่น
ครับ
ตอนนี้เขาก็แบ่งเป็นสี่ระยะสี่ช่วงอย่างที่เราเคยอธิบายไปก่อนหน้านี้นี่นะฮะ ตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อโควิดเช้าวันนี้ตอนนี้มาแล้วนะครับ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ คนนี่คือตัวเลขที่เพิ่งเข้ามาใหม่ของเช้าวันนี้เลยนะฮะยังอยู่ที่ระดับ
ครับ
สองหมื่น กว่าๆนะครับ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ นี่นะฮะในขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่หกสิบเก้าคนนะฮะตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยน้อยลงกว่าเมื่อวานเมื่อวาน สองหมื่นสามพัน วันนี้ สองหมื่นสองพัน แต่ตัวเลขผู้เสียชีวิตวันนี้มากกว่าเมื่อวานเมื่อวาน หกสิบหก วันนี้ หกสิบเก้า แล้วก็ตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อเครือข่ายหรือว่า เอ ที เค หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ นะฮะถามว่าตัวเลขระดับนี้ยังสูงอยู่ไหมก็ถือว่า เออจะว่าสูงก็สูงนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้พุ่งทะลุทะลาดจนเกินไปจนให้เราตกอกตกใจเพราะว่ามันก็อยู่ระดับ
ครับ อืม
สองหมื่น กว่าแบบนี้มานานหลายวัน นี่นะฮะถ้าดูสิบจังหวัด ตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อนะฮะ เอ่อมากที่สุดก็ยังเป็นกรุงเทพมหานครขึ้นหลัก สามพัน สามพัน กับอีกหกสิบคน อีกสองจังหวัดนครศรีธรรมราชกับชลบุรีพันกว่าฮะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด สำหรับนครศรีธรรมราชแล้วก็ชลบุรี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นี่นะฮะ แล้วที่เหลือก็ลดหลั่นกัน ตามมานะครับอันดับสิบราชบุรีห้าร้อยสี่สิบคน เรื่องของ ยู เซป Plus เนี่ยท่านผู้ชมฮะ ยู เซป Plus ก็จะ กลุ่มอาการสีเขียวก็รักษาฟรีตามสิทธิ์ของสิทธิ์ของการรักษาสุขภาพที่เรามีอยู่
ครับ บัตรทองอะไรก็ว่าไปอา
บัตรทองประกันสังคมอะไรก็ว่าไปนะฮะส่วนสีเหลืองแล้วก็สีแดงเข้าข่ายฉุกเฉินก็สามารถรักษาฟรีมาตรการเหล่านี้เนี่ยเริ่มวันที่สิบหก
ครับ
มีนาคม แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะทางคุณหมอเจเด็จธรรมทัตอาลีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าท่านเลขาสปสชบอกนะครับว่าสพชหรือว่าสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน จะต้องออกกติกาว่าผู้ป่วยโควิดสีเหลืองและสีแดงมีลักษณะอาการอย่างไร นี่นะไม่ใช่ให้สปสชเป็นผู้กำหนด
อืม
แต่ว่าสพชสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินต้องกำหนดต้องมีกติกาออกมาว่า
อื ม
สีแดงอาจจะดูง่ายนะสีเหลืองเนี่ยอาการยังไงถึงจะเรียกว่าสีเหลืองหรือจะเป็นสีเขียวนี่นะฮะ
ครับ อืม
สีแดงเคยมีกติกาเดิมอยู่แล้วอันนี้คุณหมอจะเด็ดบอกนะครับ แต่สีเหลืองยังไม่ชัดเจน เพื่อให้หน่วยบริการเอกชนนอกระบบไม่สับสนในการเข้ารับ ยูเซ Plus ซึ่งเท่าที่เห็นจากเอกสารเบื้องต้น สีเหลืองจะไม่วิกฤตเท่าสีแดงหลักง่ายๆก็คือเชื้อลงปอด มีอาการปอดอักเสบหรือกลุ่มหกศูนย์แปดกลุ่มที่มีโรคร่วม สิบหก มีนาคมนี้กลุ่มสีเขียวเอาสีเขียวก่อน หากไม่มีอาการหรือว่าอาการน้อย เข้าเอกชนนอกระบบแล้วต้องการให้รักษาเหมือนที่ผ่านมาคงไม่สามารถทำได้แล้วเพราะไม่ใช่ฉุกเฉินจะต้องจ่ายเงินเองสีเขียวนะฮะถ้าเราสีเขียวไม่มีอาการหรืออาการน้อยแล้วเรายัง อยากจะไปรักษา นอกระบบเข้าโรงพยาบาลเอกชน
ครับ
โดยที่เราไม่ได้มีประกันสังคมไม่ได้มีบัตรทองอะไรอยู่ที่นั่น อันนี้ทำไม่ได้ ถ้าจะทำได้ก็คือต้องจ่ายเงินเองนะครับแต่สปสชกำลังหารือกับเอกชนนอกระบบเพื่อดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินในกลุ่มสีเขียว
อืม
ที่ไม่ได้อยู่ใน ยู เซ Plus เช่นไข้สูง สามสิบแปด องศาเซลเซียสขึ้นไป ไอมากเริ่มเหนื่อยหอบแต่อาการไม่ถึงสีเหลืองก็ให้ไปใช้บริการในหน่วยบริการนอกระบบบัตรทองได้อันนี้เขากำลังดูข้อตกลงกันอยู่อันนี้จะแตกย่อยออกมาอีกถ้าเป็นแบบนี้
อืม ครับ
หมายความว่าเขียวเขียวแต่มีอาการ
เขียวอยู่แต่ว่า
ไข้สูง
หนักหน่อยแต่ยังไม่เกินเขียว
เกินสามสิบแปด เออใช่ยังอยู่ในสีเขียวโอ้มันจะยิบย่อยมากนะฮะเนี่ย
อา อา โอ้โฮ อย่างงี้แสดงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย มันก็จะต้องขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์พอสมควรว่า อยู่ระดับไหน
ใช่ใช่
เออ
สมมุติเราไม่มีอาการ
ครับ
ติดมาไม่มีอาการโอ้โหไม่มีอาการเลย
อา
แต่พอที่ทำงานเขาให้มีการตรวจ เอ ที เค เอ้าตรวจแล้วเจออันนี้มันเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เขียวแน่ๆ
ครับ
คือคุณรับยาแล้วก็ไปอยู่ home isolation
แต่สมมุติถ้า อย่างสมมุติผม ผมเป็นนะ ผมไอ ผมเริ่มไอขึ้นมาแล้ว ส่วนตัวแล้วเราคิดว่าเราน่าจะเป็นเขียวแบบ เขียวอีกแบบหนึ่งอะ ไม่ใช่เขียวธรรมดาแต่
เขียวแบบมีไข้
อา เขียวแบบมีไข้แต่ปรากฏว่าไปโรงพยาบาล
อ่า
หรือไปคลินิก หรือไปอะไรก็แล้วแต่ เขาบอกว่าคุณเขียวธรรมดา
ผมว่า พอมันมีคำว่าไข้สูงสามสิบแปดองศาเนี่ยไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวตัดสิน
อา ก็วัดไข้กัน
ใช่ไหม วัดไข้สิ
อา
พอวัดออกมาคุณเทค สามสิบเจ็ดจุดห้า โอ้เขียวธรรมดาแล้วกลับบ้านเถอะ
อ้าว แต่สมมุติเจ้าตัวยืนยันอุ๊ย
เอายาแล้วกลับบ้าน
แต่ผมว่าผมตัวร้อนอะ ปวดหัวด้วย
เอ๊ะอย่าเถียง
ไออีกต่างหาก
เอ๊ะอย่าเถียงดิ
อา <laughs> คืออย่าเถียงหมอนะ
ก็ดูวัดไข้ไงถ้าตัวร้อนอาจจะวัดอีกทีอุ้ยเกินสามสิบแปดโอเค
เออ อา อา
พอได้
ครับ
พอได้เข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาล
อืม
ประมาณนี้
คุณหมอจะตัดสินให้ อา
ใช่นี่นะฮะแล้วก็คุณหมอจะได้บอกอีกนะครับว่า สำหรับคนที่ติดเชื้อโควิดกลุ่มสีเขียวสิทธิ์บัตรทองสามารถไปรักษาในหน่วยบริการในระบบบัตรทองได้ทุกแห่ง แต่ยังพบปัญหาคนกรุงเทพกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ทราบว่าตัวเองมีสิทธิ์บัตรทองตั้งแต่แรกฉะนั้นหากติดเชื้อแต่ไม่รู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์บัตรทองหรือสิทธิ์ใดก็ตามก็สามารถติดต่อไปที่สายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์หรือเว็บไซต์ของสปสช.ได้ แต่หากไม่ทราบข้อมูลอะไรเลยแนะนำว่าให้เดินทางไปที่ สถานพยาบาลใกล้บ้าน นะฮะซึ่งอยู่ใน ระบบบัตรทอง
อืม
ระบบบัตรทองอยู่แล้วเช่นศูนย์บริการสาธารณสุข โรงพยาบาลสังกัดของรัฐ จนถึงคลินิกชุมชนอบอุ่นที่จะ มีป้ายติดอยู่ที่หน้าร้านนะครับ นี่นะฮะ
อืม
ที่โทรศัพท์เข้าสายด่วน
อันนี้ หนึ่งสามสามศูนย์ กด
กดหนึ่งสี่หรือหนึ่งแปด
ถ้า หนึ่งแปด นี่เป็นของกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด กับกลุ่มกับเด็กหรือว่าคนที่มีโรคร่วม
เออ
อ่า แต่อันนี้ หนึ่งสี่ เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม นี่ถ้าหนึ่งแปดเนี่ยคือกลุ่มเสี่ยงกลุ่มหกศูนย์แปด
ครับ
นี่นะฮะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราธรรมดาเนี่ยเราอย่าไปกดหนึ่งแปด
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะเราหนึ่งแปดเนี่ยไว้ให้สำหรับคนที่เอ่อ อยู่ในกลุ่มหกศูนย์แปดเขาได้ไปใช้ตรงนั้น นี่นะฮะ
คือ พอ พอดูจากข้อมูลที่นายแพทย์จเด็จ ได้ให้ข้อมูลมา อันมีอันนึงที่ผมรู้สึกว่า จะเป็นปัญหาและน่าตกใจอย่างที่คุณหมอบอกนะฮะว่าพบว่าคนกรุงเทพกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้อ่ะพี่ธีระครับเขาไม่รู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์บัตรทอง
อืมอืม
อันเนี้ยเราต้องตอนณเวลาเนี้ยเราต้องไปสำรวจแล้วนะฮะว่าเรามีสิทธิ์บัตรทองหรือสิทธิ์รักษาเนี่ยอยู่ที่ไหนอย่างไร
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าถึงเวลามาปุ๊บเนี่ยมันติดขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ไปต่อได้ไวและถูกต้อง
อืมอืม
เราต้องรักษาสิทธิ์ตัวเองไง
ใช่
อืม
นี่นะเอ่อแล้วก็ เอ่ออีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่วันนี้เห็นทางคุณหมอยงพูดมา
ครับ
คุณหมอยงภู่วรวรรณนะฮะได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ว่าการต่อสู้ที่สำคัญก็คือ Fake News ข่าวร้าย และการให้ร้ายรังแกหรือว่าบูลลี่ บทเรียนสำคัญในการต่อสู้กับโรคระบาดร้ายแรงในสองปีที่ผ่านมาสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการให้ข้อมูลที่ไม่เป็นจริง Fake News ข่าวร้าย Shock News ข้อมูลที่สร้างความสับสนโดยเฉพาะข้อมูลมีความจริงเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่ความเห็นโน้มน้าวไม่ได้อยู่บนฐานของความเป็นจริง มีข่าวที่ไม่เป็นจริงและมีการส่งต่อกันมากมายบนสื่อสังคมในปัจจุบันที่แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว และเมื่อความจริงปรากฏก็ไม่มีใครตามไปแก้ข่าว ข้อมูลเหล่านี้ถ้าได้รับฟังซ้ำๆเชื่อเลยหลายคนคงจะเชื่อเรื่องของโรคโควิดวัคซีนในการใช้ป้องกันทำให้เราเสียโอกาสไปเยอะ การให้ข่าวร้ายที่เรียกว่า shock news ทั้งที่อาจจะมีความจริงเพียงแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือการทำวิจัยเบื้องต้นมากอาจจะทำให้เกิดการหวาดกลัวเกิดขึ้นและมีผลต่อจิตใจอย่างมากเป็นอันตรายต่อร่างกายสังคมและเศรษฐกิจ การให้ร้ายรังแกหรือว่าบูลลี่บูลลี่บนสังคม บนสื่อสังคมจะมีให้เห็นทุกวันในสื่อสังคม
อืม
ในการทำงานต้องมีความหนักแน่นยึดมั่นในความซื่อสัตย์อดทนและในที่สุดความจริงก็จะปรากฏแต่ในบางครั้งก็อดเสียดายเสียโอกาสในการแก้ไขต่อสู้กับโรคร้ายได้อย่างทันท่วงทีนี่นะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยคุณหมอบอกว่าสองปีกว่าที่ผ่านมาผ่านบทเรียนมาเยอะที่สอนให้เราหนักแน่นอดทน มุ่งมั่นในการที่จะหาความรู้สร้างองค์ความรู้ใหม่ๆเพื่อต่อสู้กับโรคภัยที่อุบัติขึ้นนะฮะไม่ใช่เชื่ออะไรง่ายๆที่ส่งต่อกันมาบนสื่อสังคม นี่
อืม
โดยรวมแล้วก็คือว่า เอ่อ มันมี shock news fake news อยู่เยอะ
ครับ
นะฮะแล้วพอมี fake news เอ่อ shock news อยู่เยอะเนี่ยคนก็ไปเชื่อ
อืม
บางทีก็ไม่ได้รับการแก้ไข
ใช่
บางทีพอได้รับการแก้ไข มันก็ไม่มีใครส่งต่อเรื่องราวที่เป็นจริง
กลับกลายเป็นว่าไปเชื่อของแรก
พอรู้ว่าไอ้ไอ้ที่เราส่งไปเนี่ยมันผิดมันไม่ใช่ก็เฉยๆเลยไป
อา ก็เลยไปเออ
นะแต่ว่า fake news เนี่ยมันว่อนมันแพร่กระจายมันไปทั่วแล้วแล้วสิ่งเหล่านี้แหละมันมีผลส่งผลต่อสภาพจิตใจส่งผลต่อกระบวนการในการรักษา
ครับ อืม จริงครับ สอง ปีแล้วนะครับ ที่เราอยู่กับโควิด
อืม
สิบเก้า มาแล้วก็ต้องเรียนรู้เรื่องของ Fake News ด้วย
ครับ
พูดถึงเรื่องของวัคซีนกันหน่อยนะฮะ ล่าสุดเนี่ยนะครับ มีความคิดเห็นจาก ซี อี โอ ของ ไฟเซอร์ นะครับ อัลเบิร์ต บูล่า นะครับ บอกว่าตัวกลายพันธุ์เนี่ยมากมายกำลังมา แล้วก็โอมิครอนเนี่ยเป็นตัวแรกที่สามารถหลบหลีกภูมิคุ้มกันที่วัคซีนของเราเนี่ยมอบให้ ในแนวทางที่เฉลียวฉลาด เขาว่าแบบนี้นะฮะ การปกป้องที่เราได้รับจากวัคซีนเข็มสามดีเพียงพอ ดีมากในแง่ของการป้องกันการติดเชื้อ ถึงขั้นเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลและเสียชีวิต แต่ประสิทธิภาพการป้องกันหลังจากฉีดเข็มสามไม่ดีพอในการป้องกันการติดเชื้อและอยู่ได้ไม่นานนัก ยามต้องเผชิญกับตัวกลายพันธุ์หนึ่งหนึ่ง อย่างเช่นโอมิครอน ที่มันมีความจำเป็นเข็มสี่สำหรับตอนนี้ นอกจากนี้นะครับ ซี อี โอ ของไฟเซอร์ยังพูดถึงข้อมูลการทดลองในเบื้องต้นกับกลุ่มเด็กอายุ สองถึงห้า ขวบนะครับที่แสดงให้เห็นว่าการฉีดวัคซีนเข็มสอง สองเข็มนะฮะขออภัยในปริมาณที่ลดลงวัคซีนขนาดเด็กไม่สามารถมอบภูมิคุ้มกันได้ตามความคาดหมายในเด็กอายุ สองถึงห้า ขวบแม้มันจะมอบประสิทธิภาพการป้องกันได้ตามความคาดหมายกับเด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ขวบก็ตามดังนั้นทางไฟเซอร์จึงตัดสินใจเพิ่มเติมวัคซีนปริมาณสำหรับเด็กเข็มที่สามแก่เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบ และเวลานี้กำลังอยู่ในการทดลอง ไฟเซอร์บอกว่าตอนนี้ยังหวังด้วยว่าจะผลิตวัคซีนที่สามารถช่วยป้องกันตัวกลายพันธุ์โอมิครอนแล้วก็ตัวกลายพันธุ์อื่นๆทั้งหมดของโควิด สิบเก้า ที่ก่อให้เกิดโรคนะครับเป้าหมายคือการสร้างบางอย่างเขาใช้คำนี้นะฮะสร้างบางอย่างที่สามารถ ปกป้องได้อย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งปี นี่คือเป้าหมายที่ไฟเซอร์ได้ เคลื่อนไหวมาล่าสุดตอนนี้นะฮะ
อืม ดีฮะท่านผู้ชมลองต้องเตรียมความพร้อมอยู่เสมอแล้วก็ยังคงต้องระแวดระวังตัวเองอยู่เสมอนะครับโควิดเนี่ย
ครับ
ถ้ามันจะซาลงไปบ้างมันก็เล็กน้อยบางคนก็อาจจะบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นความเคยชินซะมากกว่าที่เราอยู่กับมันมานานมากตั้งแต่ปีหกสาม
อืม ครับ อืม
หกสี่แล้วนี่หกห้า
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยยังคงต้องระมัดระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลานี่นะ เเรามาดูอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมฮะหลังจากที่ ก่อนหน้านี้มีคลิป ภาพของทหาร ขับรถ แล้วก็มีอาการมึนเมาแล้วก็ไปกลางไประลานใส่ชาวบ้านนะอายุดูคลิปคลิปนี้ก่อนนะฮะ
อะไรพวกมึงเนี่ย โอ้ เอา มั่วแล้วคนละคันหรือเปล่าเนี่ย ป้าแล้วพี่มันคนละคันแล้ว เตือถ่ายคลิปเตือถ่ายคลิป ไม่พี่ผมไม่เกี่ยวอะไรกับพี่
มึงเปิดไหม
นู่นเทรลเลอร์นู่นไม่เกี่ยวกับผม
เปิดไหม หนึ่ง
มันไม่เกี่ยวกับผมเลย
สอง
อะไรพี่
ไม่เกี่ยวเองถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้
หนูเราหนูเพิ่งมาหนูเพิ่งขับมา
ถ่ายคลิปกูถ่ายคลิป
เอาถ่ายพี่พี่ถ่ายไว้ดิผมไม่เกี่ยวอะไรเลยพี่มีปัญหากับเทรลเลอร์
เออ
พี่มีปัญหาเทรลเลอร์ผมมาที่หลังเทรลเลอร์
อันนี้คืออะไร
หนู
แล้วแต่พี่ผมไม่สนหรอกพี่เมาแล้ว ถ่ายคลิปเลยถ่ายคลิป
ไม่ หนูหนูขับตามหลังมาเนี่ยแล้วพี่
ไหน
ไม่ไม่
ไม่ใช่พี่ไม่เกี่ยวอ่ะ
พี่ไม่เกี่ยวเลยอยู่กับเทรลเลอร์พี่มีปัญหาเทรลเลอร์ผมเห็นอยู่
พี่ออกมาจากไหน
เอานี่
ผมตามตูดเทรลเลอร์มา
เออ ตามตูดเทรลเลอร์มา
พี่ให้น้องก่อนไหม
พี่ขวางผมผมไม่จอดได้ไงไม่จอดก็ชนแล้วดิ
ไม่ใช่ตอนนี้นะ
อะไรของพี่เนี่ยอะไรของพี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อะไรของพี่
ไม่เกี่ยว
น้องคิดน้องเป็นอย่างนี้ไง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อะไรของพี่
น้องเป็นอย่างนี้ไหม
เอาโทรจะหาตำรวจเลย
เธอโทรแจ้งตำรวจเลยโทรแจ้งตำรวจเลย
อ่ะ
เดี๋ยวพี่โทรนะ
อ่ะพี่โทรพี่โทรมาพี่โทรมา
พี่อ่ะพี่โทรเลยพี่โทรมา
น้องดูไหมน้องออกมาจากศาลายาไหม
ผมไม่ได้ออกมาจากสารยาผมมาจากนู่นพุทธสาคร
แล้ว ที่ออกน้องของระยามีใครไหมเมื่อกี้ออกมาศาลายา
นี่มาสมุทรสาคร
พี่มีปัญหากับเทรลเลอร์
อ้าวคุณ
ผมตามตูดเทรลเลอร์มาไม่เกี่ยวกับผม
อ้าวอย่างนี้
น้อง
เลย
คุณเมานี่อย่างเงี้ยคุณเมา
น้องออกมา ยาแล้วน้องลงไปน้อยหลายชี้หน้าน้อง
อ้าวคุณเมาอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าน้องไม่ใช่จากออกสารยามาเองเนี้ย
คุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณพูดแบบนี้ไม่ได
มันไม่เกี่ยวกับผมเลย
้
น้องไม่ได้ออกจากศาลายามาใช่ไหม
ผมมาจากพุทธสาครไม่เกี่ยวกันเลยผมลงสะพานมา
เออ คุณเป็นเจ้าหน้าที่อะไรของคุณคุณเป็นเจ้าหน้าที่อะไรของคุณ
พี่อะพี่มีปัญหากับเทรลเลอร์ไม่เกี่ยวกับผม
อ้าวเอาเลยคุณโทรเรียกตำรวจมาเลยคุณโทรเรียกมาเลย
ผมรถหกล้อ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงผมโทรให้ผมโทรให้ผมโทรให้
อ้าวคุณโทรมาเลย
จากศาลายานะที่มีปัญหาเมื่อกี้เนี่ยจากศาลายาเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวพี่คุยกับตำรวจเลย
อ้าวคุณโทรมาเลยคุณโทรมาเลยคุณเรียกตำรวจมาเลย
น้องอย่าอย่าอย่างนี้คือ
ไม่ได้ไม่ได้พี่
ถ้าพี่ผิดพี่ขอโทษแต่ถ้าจาก
พี่ไม่ได้ไม่ได้พี่เป็นเจ้าหน้าที่พี่ทำแบบนี้ไม่ได
พี่ทำอย่างนี้ไม่ถูกพี่
้ เออคุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณจะมาทำแบบนี้ไม่ได้
จากศาลายา ให้มา พี่ไม่ได้มีปัญหานะ
ครับ
อ้าวพี่ไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้หนูมีปัญหาแล้ว
พี่ หนึ่งเก้าหนึ่งนะพี่ ตอนนี้มีรถเจ้าหน้าที่อ่า
ศาลายาไหม
เออ
ทะเบียนนะพี่
คุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณพูดแบบนี้ไม่ได้หรอก
รอ รอเรือ ยอยักษ์รอลิงเจ็ดห้าเจ็ดห้าแปดนะพี่
เออ คุณจะมาทำแบบนี้ไม่ได้หรอก
เขาเมาเหล้าแล้วเขาขาว่าผมขับรถมีปัญหาเข้ามาเขามาปาดขวางผมเลยพี่
เออ เอาคุณดูแล้วกันเอา
พี่ไม่ได้หาว่าพี่แค่ว่าจาก
ไม่เกี่ยวกับผมเลยผมเห็นรถเขาอะมีปัญหากับเทรลเลอร์มาแต่ผมตามตูดเทรลเลอร์มาไม่เกี่ยวผมเลยพี่
เออคุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณพูดแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
แล้วเดินมากระชากประตูผมเลยพี่
เออ
ตอนนี้ผมจอด
คุณหาเรื่องในแบบเนี้ย
เดี๋ยวเองตรงนี้น่าจะเป็นพุทธมณฑลสายหนึ่งพี่
ไม่เลนตรงนี้คือเลนได้
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวคุณรอเลยเดี๋ยวคุณรอเลย
อยู่ช่องทางหลักเลยพี่ตอนนี้รถจอดขวาง จราจรอยู่ครับ
คุณรอเลย เดี๋ยวคุณรอเลยเดี๋ยวเราเคลียร์กันเลย
ตรงคลองทวีวัฒนาเลยพี่
เออคุณหาเรื่องแบบนี้ไม่ถูกต้อง
เออล็อกประตูยังล็อกประตูยัง ครับ
นี่นะดูนายทหารคนเมื่อสักครู่นี้
ครับ
แล้วดูการพูดจาดูการแต่งกาย
โอ้โฮ
ที่สุดแล้วท่านผู้ชมครับ
คนละคันหรือเปล่าเนี่ย
คลิปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนดึกของวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
ครับ
ที่สุดแล้วกองบัญชาการ
ไม่พี่ผมไม่
ทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ ตัวย่อเขาทมรอนะฮะ ได้มีการตรวจสอบแล้วพบว่าบุคคลนี้เป็นนายทหารชั้นประทวนในสังกัดชื่อจ่าสิบตรีนิเวศฤทธิธรรม ตำแหน่งผู้ช่วยนายสิบถวายความปลอดภัยแผนกถวายความปลอดภัย จึงได้มีการสอบสวนข้อเท็จจริง โดยทันที ผลการสอบสวนพบว่าได้กระทำผิดวินัยทหารประพฤติชั่วร้ายแรงกล่าวคือนำรถยนต์ทางราชการไปใช้ส่วนตัวโดยไม่ได้รับอนุญาตและดื่มสุราและขับขี่ยานพาหนะขณะที่มึนเมา ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อประชาชนที่สัญจรทั่วไป และแต่งกายไม่เรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบใช้กิริยาวาจาไม่สมควรกับประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจรร่วม สร้างความเสื่อมเสียต่อหน่วยงาน กองบัญชาการทหารมหาเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์จึงมีคำสั่งลงโทษปลดจ่าสิบตรีนิเวศฤทธิธรรมออกจากราชการ และถอดออกจากยศทหารโดยไม่มีบำเหน็จบำนาญตั้งแต่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และส่งตัวดำเนินคดีทั้งวินัยและอาญาต่อศาลทหารเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง โดนทันทีนะฮะ ถอดยศแล้วก็ให้ถูกออกจากราชการตั้งแต่เมื่อวานนี้เลย
อืม
สิบสาม มีนาคมแล้วยังไม่จบ
ครับ
ถูกดำเนินคดีด้วยโดนทั้งวินัยและอาญา ยังไม่จบนะฮะเรื่องนี้ ยังมีคำสั่งลงโทษกำลังพลนายทหารชั้นประทวนอีกสองนายที่ทำความผิดวินัยทหารอย่างร้ายแรงคือจ่าสิบเอกกฤษณะวงนินจ่าสิบตรีสนิทสารวันตำแหน่งครูฝึกโรงเรียนทหารมหาเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ เนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่รักษาการดูแลอาคารสถานที่ในเขตพระราชฐานแต่ได้ร่วมดื่มสุรากับจ่าสิบตรีนิเวศ
อืม
ในขณะปฏิบัติหน้าที่ ถือได้ว่าเป็นการขับคำขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา นี่นะ โดยให้ปลดออกจากราชการและถอดออกจากยศทหารโดยไม่มีบำเหน็จบำนาญทั้งสองนาย
อืม
โดนด้วยเท่ากับว่าถูกให้ออกจากราชการและถอดยศนั้นทั้งหมดสามคนด้วยกัน
เพราะเหตุการณ์
สามคนแต่คนแรกเนี่ยที่ไป ไปมีปากเสียงกับประชาชนเนี่ยเมาแอเนี่ยนะคนนั้นหนักกว่า
อืมโอ้ตอนแรกเนี่ยก็ มีท่าทีที่ก็เหมือนกับแบบก็พูดแรงอยู่อะแต่พอโดนประชาชนเขาโวยกลับเนี่ยมีคำนึงแล้วเขาบอกเขาขอโทษแล้วนะพี่ขอโทษได้ไหมแต่ว่าคนที่อยู่บนรถบอกว่าไม่ได้แล้วไม่ทันแล้วคุณจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้
อืม อ่า
ภาษาวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าสู่ขิตฮะ
อะไรนะสู่ขิตสู่ขิตแปลว่าอะไรฮะ
สู่ขิต จบแล้วฮะมันแบบเนี่ยคือ
เหมือนกับสู่สุคติกันนะ
อะไรประมาณนั้นนะฮะเนี่ยฮะสู่ขิตไปแล้วสามคนฮะคือมันเคยมีข่าวลักษณะนี้บ่อยแต่ก็ยังมีอีกนะฮะคือคนที่อยู่ในเครื่องแบบนี่มันต้องเขาเรียกว่าเราต้องรู้จัก
อืม
หักห้ามใจให้ดีนะฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอทำไปเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้ไงฮะเนี่ยถึงขั้นไล่ออกจากราชการเลยฮะปลดเลย
คือ ที่สำคัญคือเมา
อืม
พอเมาแล้วก็มันควบคุมอะไรไม่ได้แล้ว
ครับ อ่ะไปที่อีกคลิปหนึ่งที่มีความคืบหน้าเหมือนกันนะฮะกรณีโชเฟอร์แท็กซี่คุณผู้ชมจำเรื่องนี้ได้ไหมครับที่มีผู้โดยสารเนี่ยเขาก็อัดคลิปในรถได้นะฮะปรากฏว่าโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้เนี่ยนะครับไปชวนผู้โดยสารเนี่ยบอกให้ไปพักที่บ้านอินเทอร์เน็ตก็มี Netflix ก็มี ถึงขั้นชวนไปที่บ้านนะฮะทำไมเขาถึงชวนนะครับเดี๋ยวลองย้อนดูคลิปนี้กันหน่อยฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะคือเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในพื้นที่ของเอ่อบริเวณสน.ดอนเมืองอ่ะอ่ะคุณผู้ชมดูคลิปนี้ฮะ
ก็ใกล้ดอนเมืองไงใกล้สนามบิน
ไม่ดีกว่า
เฮ้ยปลอดภัยของพี่อะปลอดภัย
หนูมีที่พักอยู่แล้ว
รับรอง เออไม่คิดตังค์หรอก นอนเออแล้วดูแผลดูอะไรส่องกระจกดูแล้วอาบน้ำก็ ขึ้นเครื่องแล้วพี่จะไปดูแลให้ไง
ไม่เป็นไรค่ะ กลับไปดูแลเองที่บ้านได้
โอ้ยมาแล้วหวังดีแล้วเนี่ย ใช่
พี่หนูมีนัดกับคุณหมออ่า
กลับกลับไปไวนะ
สิบ สิบเอ็ดโมง
เออทันทัน
ซิ่งเลย
ทิ้งเลยนะ
ค่ะ
ถึงโมงแล้ววัน
เขาบอกว่าเขาหวังดี
ครับ
ชวนไปนอน <laughs> ชวนไปพักที่บ้าน
ชวนสาวไปพักที่บ้านชวนผู้โดยสารไปพักที่บ้าน
ชวนชวน ใช่ ซึ่งเรื่องของเรื่องเนี่ยเหมือนกับว่าผู้โดยสารเนี่ยเขากำลังจะไปคลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะไปทำคาง
อืม
แล้วก็เนี่ยไปนั่งแท็กซี่คันนี้นะฮะและแท็กซี่คันนี้ก็มีพฤติการอย่างที่เห็นล่าสุดนี่นะครับทางตำรวจเนี่ยได้ติดตามตัวมาแล้วนะฮะเจอตัวแล้วก็คือนายวันลบ ยานโกมุตนะฮะอายุห้าสิบหกปีเป็นโชเฟอร์แท็กซี่เขียวเหลืองนะครับป้ายทะเบียนมชห้าเจ็ดเก้าเก้ากทมคันที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยแหละครับก็ต้องเรียกตัวเนี่ยมาสอบถามสอบสวนหน่อยนะครับโดยนายวันลบเนี่ยเล่าว่าวันที่เกิดเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยตัวเองเนี่ยจอดรอผู้โดยสารเนี่ยอยู่ที่บริเวณหน้าโรงแรมอามารีแอร์พอร์ตดอนเมืองนะครับจากนั้นก็มีผู้เสียหายเนี่ยเขาก็เดินลงจากสะพานลอยแล้วก็มาขึ้นรถแล้วก็ตกลงเรียกค่าโดยสารกันไปในราคาแก๊ปเนี่ยสามร้อยบาทนะฮะ ระหว่างนั้นเนี่ยที่ผู้โดยสารเนี่ยขึ้นมานั่งที่เบาะหลังด้านซ้ายตนเองก็เลยถามซักถามหน่อยว่าผู้เสียหายเนี่ยจะไปทำอะไรนะ ผู้เสียหายก็บอกว่าจะไปเสริมคางนัดหมอเอาไว้ สิบเอ็ดโมงตนก็เลยถามต่อว่าผ่าตัดเสร็จเนี่ยจะกลับเลยไหม ถ้าไม่กลับมีที่พักหรือยังผู้เสียหายก็บอกว่าไม่รู้แต่ว่ามีคนรู้จักอยู่อารมณ์ประมาณว่าอย่ามายุ่งกับฉันนะฮะ ตนก็เลยถามอีกว่าแล้วเขาจะให้พักด้วยเหรอนี่หวังดีฮะ เขาตอบ ผู้ผู้โดยสารก็ตอบบอกว่าไม่รู้ และนายวันลบเนี่ยก็ยืนยันว่าด้วยความหวังดีตนก็เลยบอกว่างั้นมาพักที่บ้านพี่ก็ได้รับรองความปลอดภัยนายวันลบว่าอย่างนี้ฟังเสียงเขาดูครับ
ผมก็เลยบอกว่า ชวนเขาคุยไปตามภาษา เหระธรรมดา
อืม
ก็เออว่าผ่าตัดเสร็จแล้วจะไปไหนต่อ เขาบอกว่า เขา เขายังไม่รู้เลยบอกพี่พี่พี่ที่เขารู้จักที่คลินิกอ่ะเขา ก็มีห้องพักให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ผมก็เลยบอกว่า ไปห้องผมก็ได้นะ รับประกันความปลอดภัย
อืม
ผมพูดอย่างนี้เลย
อ่าแล้วเขาว่ายังไง
เขาบอกว่า ไม่ต้องหรอก รักษาตัวเองได้อะไรเงี้ย
อืม
ผมก็หยุดผมไม่ได้พูดอะไรก็คือว่าผมก็อาจจะเขาจะให้ค่าค่าห้องสัก สองร้อยอะไรเงี้ยผมก็เอา
อ่าคือในประเด็นหลังเนี่ยคือ นายวัลลภบอกว่ายืนยันว่าไม่มีเจตนาที่จะลวนลามหรือว่ากระทำอนาจารผู้โดยสารที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยแนะนำลูกค้าที่เป็นทั้งชาวต่างชาติทั้งหญิงแล้วก็ชายเนี่ยไปพักโรงแรมราคาถูกๆมาแล้วหลายคนแต่ที่ชวนผู้โดยสารคนนี้ไปพักที่บ้านเพราะเห็นว่าบ้านตัวเองเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากสนามบินแล้วก็น่าจะพักไม่นานสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงกะจะคิดค่าที่พักในสักสองร้อยไม่มีเจตนาไปในทางที่ไม่ดีแต่อย่างใด เขาเขาปฏิเสธนะว่าเขาไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นแต่ว่าตำรวจก็ต้องทำประวัติเอาไว้ฮะ
โอ้โห
อืมบ้านพี่มีอินเทอร์เน็ตด้วยมี Netflix ด้วย
คือ
พักไหมสองร้อยใกล้สนามบิน
จะ ชวนผู้โดยสารไปนอนที่บ้านโอ้โห
มันมันไม่มันไม่น่าจะเหมาะนะฮะ เออ
เออ แบบนี้ก็มีเอาแล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ติดตาม งานสวดอภิธรรม ของคุณสรพงษ์ชาตรีเมื่อคืนนี้เป็นคืนที่สามที่วัดเทพศิรินทร์แล้วก็ไปดูพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมเมื่อคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย
ครับ ครับผม
นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามนะครับ